เลยครับน้องชาย
สวัสดีครับ
หรั่งขาว
ครับผม
การเตรียมตัวการฟิตซ้อมไฟต์นี้ครับเจอกับทักษิณเล็กภาคที่สี่เป็นไงบ้างน้อง
ครับ ก็เตรียมตัวมาดีครับ
ซ้อมประมาณกี่กี่วันได้ครับไฟต์นี้
ซ้อมประมาณเป็นเดือนครับ
รายการล่าสุดเราเราขึ้นไว้กับใครนะ
ขึ้นกุลที่กุหลาบดำครับ
กุหลาบดำแล้ววันนั้นก็
ถอน
ถอนกุหลาบดำถอนนะ
ทางวันถอนอ่ะ
ไฟต์นี้เจอกับทักษิณเล็ก
ครับ
ภาคที่สี่แล้ว
ภาคที่ห้าเนี่ย
ภาคที่ห้าภาคที่ห้า
ครับผม
ผลงานที่เคยเจอมาสี่ครั้งเป็นไงบ้างน้อง
แพ้สอง
แพ้สองชนะเสมอหนึ่งชนะ
เสมอหนึ่งชนะน็อกหนึ่งครับ
ไฟต์นี้การเตรียมตัวการฟิตซ้อมเราวางแผนวางเกมมาอย่างไงครับไฟต์นี้
ก็มวยต่อยสามยกก็เดินเหมือนเดิมครับ
เดิมเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์ล่าสุด ที่เราชนะน็อกใช่ไหมเรา
ครับ
บอกได้เล่าให้หน่อยเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเกมมันออกมาแบบไหนครับ
แล้วนั้นไปพลาดโดนหมัดก่อนเลยครับ
อืม
ยกแรกก่อนโดนหมัด
โดนหมัด
แล้วก็เดิน เดินไปเรื่อยครับแล้วฟันศอกเขาชนะน็อกใช่
วันสองชนะน็อกยกสามใช่ไหมไฟต์นั้น
ใช่
น้ำหนักไฟต์นี้หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์น้อง
ครับผม
เป็นน้ำหนักสบายๆของเราหรือว่าบีบไปหรือว่าใหญ่ไป
ได้
ทำประมาณกี่โลได้ไฟต์นี้น้อง
ทำประมาณ หกเจ็ดโลได้ครับ
เรามาชก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครั้งแรกด้วยเลย
ครั้งที่สองครับ
ครั้งครั้งที่สองไฟต์ไฟต์ เราเคยมาชกแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่รายการบัวขาว
กติ กติกาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับเราเป็นไงบ้างมาชกครั้งแรก
ครับผม ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ครั้งนี้ล่ะครั้งนี้เรามา
ครั้งนี้ก็ ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม
ตื่นเต้นเหมือนเดิมคิดกติกาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราวางเกมวางแผนไงในกำหนดสามยก
ก็เราก็
เพราะว่า กติกามันจับปั้มตีไม่ค่อยได้นะ
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องออกอาวุธตลอดเราวางเกมวางแผนยังไงครับไฟต์นี้
ก็ออกมาเหมือนเดิมมันเลขเลขเขาเหมือนเดิม
ได้ข่าวเหมือนเดิม
ใช่
มีอาวุธเด็ดๆมามามา
ก็ก็มีครับ
สู้ไหมไฟต์นี้ มีมีอาวุธไหนบ้างครับบอกได้ไหมน้อง
มีทุกอย่างครับวันนี้
มีทุกอย่าง
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับก่อนชก
ก็เต็มร้อยครับ
น้ำหนักชั่งผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วน้อง
ผ่านแล้ว
ความมั่นใจวันพรุ่งนี้ครับคิดว่าจะตีเสมอได้ไหมหรือว่า ยังไงน้อง
เสมอได้นะ
เราก็มั่นใจนะในร่างกายของเรา
ครับผม
ทักษิณเล็กที่เจอกันมาสี่ครั้งอาวุธไหนเลยที่สร้างความกังวลหนักใจให้เราครับ
ก็แข้งซ้ายแล้วลูกจุกจิกเขา
ลูกจุกจิก
เหลี่ยมอะไรเงี้ย
แต่เราเตรียมแผนเตรียมเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ
ใช่ครับ
อ่ะ หลังขาวสั้นๆเลยเดือนรอมฎอนของ ศาสนาอิสลามมีปัญหาอะไรสำหรับเราไหมน้อง
ไม่ไม่ครับ
เพราะว่าเราเราก็ ยังไม่ยังไม่ได้ถือศีลอดนะก็รอให้ชกเสร็จแล้วแต่คอย
ใช่ครับต้องก็เสร็จ
ถือศีลอดแทน
ครับ
อ่ะหลังขาวเป็นคนจากจังหวัด
สงขลา
สงขลาอายุเท่าไหร่แล้วน้องปีนี้
ยี่ห้า
นะพูดอะไรกับแฟนมวยที่เราติดตามเชียร์หลังขาววันพรุ่งนี้ครับ
ก็ ฝากเป็นมวยกันครับวันที่ วันเสาร์นี้ช่วยเป็นกำลังใจช่วย เป็นกำลังใจนะครับพอเต็มที่ครับ
จะนับจะน็อกให้เห็นไหมน้อง
ครับจะจะนับจะน้องเห็นได้
โอ โอเคครับน้องขอให้โชคดีสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผม